อย่างเงี้ย
เนี่ยติดดิมึง <laughs> เอาไม่ติด โดนล็อก
เอาอยู่อย่างเงี้ยพี่
ปิดโต ว้า
โอ้ย
ว เรียบร้อยแตก
ที่ล็อกหน้าประตูให้
ถูกพี่ถูก
ถูกจริงน้องจริง
เออถูกคิดถูก
เอา
ฝั่งนี้ก็เดินมาน่าจะบอดฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งนี้คนสองคน เบียร์ตามพี่คิดเบียร์ตามพี่คิด
ตายสองตายสองหมวกหกเซตหกเลยตายสองน็อกหนึ่ง
เออสวย
ผมไฟผมไฟผมไฟ
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยมาอยู่กับปืนลูกซองกันบ้างนะครับ เพื่อนๆ ลูกซองกระบอกนี้เนี่ยมาใหม่ในช่วงซีซั่น1นี้ด้วยนะครับ มันมีชื่อว่า USAS-12 นั่นเองนะครับ เป็นปืนที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะกลัวกันนะกระบอกนี้นะครับ รวมถึงคิดด้วยนะครับ ถ้ามันได้ใส่กระสุนยิงขาแล้วเนี่ยมันแทบจะยิง 2-3 นัดตายเลยนะครับกระบอกนี้นะน่ากลัวมากนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูหน้าแต่งปืนกันว่าคิดจะแต่งอะไรบ้างกับเจ้า USAS-12 กระบอกนี้นะครับเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาอยากเติมเซฟ 4 ช่องเซฟ 6 ช่องแต่ยังไม่มีร้านเติมอยู่ใช่หรือไม่ ขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจอยากเติมเกม Arena Breakout PC หรือ Arena Breakout Mobile ทักไปที่เพจ Elasticshop หรือ Line @Elasticshop ได้เลยครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยถูกกว่าเติมเองนึกถึง Elasticshop มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงลิงก์อยู่ใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ โอเคมาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนของเจ้า USAS-12 กันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปืนมันไม่ต้องแต่งอะไรเลยก็เล่นได้เหมือนกันนะเพื่อนๆแค่เน้นไปทางแมกกาซีน 20 นัดแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับหรือใครจะเป็นสายแมกกาซีน 10 นัดก็ได้นะครับเอาไปหลายๆแม็กหน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยคิดจะแต่งเล่นให้ดูสักหน่อยนะครับก็ใส่ล่างใส่ dot ด้านบนให้มันไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ใส่ dot ตัวที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับส่วนคิดเนี่ยจะใช้เป็นตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้นานแล้วนะตัวเล็กน่ารักดีนะครับส่วนท้ายปืนคิดจะใส่ pad เสริมให้มันด้วยนะครับจะช่วยคุมปืนมานั่นเองนะคิดใส่เป็นตัวแรกตัวนี้นะครับแมกกาซีน 20 นัดอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ handguard เนี่ยคิดจะใส่เป็น handguard ตัวที่3นะครับมันจะช่วยยกไวมานั่นเองนะครับส่วนจับหน้าเนี่ยคิดใส่ไว้เฉยๆนะเพื่อนๆจริงๆแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคิดใส่เป็นตัวถูกสุดให้มันนะครับมันจะช่วยคุมปืนมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยคิดไม่มั่นใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับก็คิดใส่เป็นตัวแรกให้มันนะครับมันจะช่วยยกไวมา1นั่นเองนะครับแล้วก็เลเซอร์เนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่เลเซอร์2ข้างแบบคิดก็ได้นะครับใส่แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับที่คิดใส่มา2อันเนี่ยก็ แต่งปานๆเฉยๆนะเพื่อนๆแล้วก็เก็บเสียงเนี่ยมันจะช่วยคุมปืนมานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบปืนยาวๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เหมือนกันนะเก็บเสียงตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะของแต่ง USAS ของคิดในวันนี้นะครับราคาประกอบใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทแสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับก็เป็นปืนลูกข่าที่โหดเหมือนกันนะกระบอกนี้นะครับก็ลองดูนะครับกระสุนของเจ้า USAS 12 จะเป็นขนาด 12x70 mm นะครับหรือว่ากระสุนปืนลูกซอง 12 เกจนั่นเองนะครับกระสุนที่คิดเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็น Type 8 Buckshot ตัวนี้เลยนะครับเป็นกระสุนแบบยิงเนื้อเต็มตัวเลยนะครับยิงเนื้อแรงมากแล้วก็เป็นเจาะเกราะเลเวล0ด้วยนะครับใครที่ใช้กระสุนตัวนี้เนี่ยก็เน้นยิงขายิงแขนเป็นหลักแล้วกันนะครับอย่าเอาไปยิงเกราะยิงหมวกศัตรูนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็ราคาดีมากนะเพื่อนๆแค่นัดละ200 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับและขอฝากกลุ่มเกม Arena Breakout Infinite หรือ Arena Breakout PC ด้วยนะครับใครอยากเข้ามาอัปเดตข่าวสารจากผู้พัฒนาเกมหาเพื่อนเล่นหรือซื้อขาย ID เนี่ยกดจอยเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับส่วนเซตที่คิดใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเซตพอดีคำห้อง 300,000 นั่นเองนะเพื่อนๆปืนเนี่ยมาราคา 100,000 นะครับแล้วก็เกราะ5หูฟัง Commander เนี่ยก็จะได้ประมาณ 300,000 นิดๆนะครับส่วนหมวกเนี่ยเดี๋ยวไปหาหมวก4บอทด้านในใส่เอานะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าปืน USAS 12 ของคิดในวันนี้เนี่ยจะยิงศัตรูใน map TV ได้เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไป let's go มาอยู่กันใน raid แรกครับเกิดกันที่ทางออก main entrance เลยครับเพื่อนๆไม่รอช้าเลี้ยวเข้าคาเฟ่กันก่อนเลยครับเดี๋ยวโดนโถมครับเพื่อนๆและใน raid แรกเนี่ยคิดมาแบบโซโล่ด้วยครับ มองหาศัตรูในฝั่ง dark room เนี่ยก็ไม่เจอใครเกิดครับก็เลยแวะ loot ในห้องคาเฟ่นิดหน่อยครับแล้วก็เดินมาเปิดกุญแจในห้อง dark room นั่นเองครับ ของในห้อง dark room เนี่ยค่อนข้างเกลือเลยครับได้แค่ของทองมานิดหน่อยครับแล้วก็หายิง bot แงะกระสุน bot ตามทางไปเรื่อยๆครับ ฝั่งห้องการ์ดเหลืองเนี่ยเหมือนจะมีคนมาครับเพื่อนๆคิดก็เลยเดินเลี่ยงมาอีกฝั่งครับมาหนูกันต่อที่ห้อง costume กันบ้างครับ ยิงบอทแกะกระสุนบอทตามทางไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เข้ามาเช็คในห้อง costume ครับ ห้อง costume เนี่ยตอนนี้เคลียร์ครับเพื่อนๆแล้วก็คิดเนี่ยกำลังหาห้อง AFK อยู่นั่นเองครับเพราะว่าคิดเนี่ยปวดท้องกระทันหันครับขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งครับ
2,000 years later.
หายไปสักพักหนึ่งเลยครับเพื่อนๆดีนะครับที่ไม่ตายพอกลับมาก็มีคนสับโถงกลางพอดีครับไม่รอช้าไปหาบอทยิงแกะกระสุนบอทกันต่อดีกว่าครับ
Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
จังหวะเมื่อกี้เกือบโดนบอทยิงตายครับเพื่อนๆห้องมันมืดมองไม่เห็นครับก็เลยมาแวะยืนซ่อมกันแป๊บหนึ่งครับ ซ่อมตัวเองเสร็จก็กลับไปแซบบอทกันต่อครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าโชคร้ายเลยครับเดินมาเจอหนูท่อแบบคิดครับภารกิจหนูท่อใน raid แรกของคิดเนี่ยถือว่าสำเร็จครับมีคนมาให้คิดยิงแล้วครับและตัวนี้เนี่ยคัดของมาให้อย่างดีแล้วครับเพื่อนๆไม่รอช้าแซบของกันดีกว่าครับเพื่อนๆเวลาใกล้จะหมดแล้วครับเพื่อนๆแซบไปตัวนี้เสร็จเนี่ยก็ไปสับออกกันเลยดีกว่าครับมาเป็นหนูท่อใน map นี้เนี่ยไม่ต้องยิงใครก็รวยได้ครับมานั่งแกะกระสุนบอทเอาไปขายกันชิวๆเลยครับ มาอยู่กันใน raid ที่2ครับยังโซโล่อยู่เหมือนเดิมครับเกิดกันที่ทางออก loading ครับไม่รอช้าขึ้นไปเปิดเซฟฟรีที่ห้อง General กันดีกว่าครับ เซฟฟรีเกลืออีกแล้วครับก็เลยไหลตัวเองมาที่ห้องการ์ดเหลืองครับห้องการ์ดเหลืองเนี่ยเหมือนจะมีคน loot ไปหมดแล้วครับก็เลยโดดมาดูที่ห้องคาเฟ่ด้านล่างกันบ้างครับ loot ในโซนคาเฟ่เสร็จก็ย่องเบามาที่โซน dark room ครับก็เลยไขกุญแจ loot เซฟกันอีกสักหน่อยครับ ตามนั้นครับเพื่อนๆห้อง dark room เนี่ยโคตรเกลือเลยครับแวะ loot ลิ้นชักห้องข้างๆสักหน่อยละกันครับ ตอนนี้เหมือนมีคนเข้ามาในโซนห้อง dark room แล้วล่ะครับ ช็อตนี้คิดยังงงอยู่เลยครับเพื่อนๆว่าคิดตายได้ยังไงครับไอตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ยิงคิดสักแอะเลยครับ มาดู kill cam กันพร้อมๆกันครับคิดตายได้ยังไงใครก็ได้ช่วยบอกคิดทีครับ นั่นแหละฮะปืนมันยังไม่ได้ลั่นเลยครับแต่คิดตายเฉยสงสัยโดนฮาคิครับเพื่อนๆมาอยู่กันใน raid ที่3ครับมีทีมงานมาเพิ่มแล้วครับมีน้องด่างกับน้องโดนมาครับเกิดกันที่ฝั่งห้อง dark room ชั้นล่างครับ
เอาพี่พาแล้วยังโหลดไม่เข้าเลยสู้ๆนะ
ใช่ไหมวะเออใช่ไหม
ใช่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 เกิดคาเฟ่เกิดละเกิดคาเฟ่เราเกิดคาเฟ่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เบานะ อุ้ยเยี่ยมซักกันหนักเลยว่ะพี่กิ๊ดจะไปตามล่ามันปะ
ที่ไหนข้างบนนะ
มันยิงกันอยู่มัน ไม่รู้ข้างบนหรือข้างล่าง รู้แค่ว่าทิศนู้นอะทิศเอ็นอะทิศ15
ห้องเนี้ยเกิดตีหนึ่งปะ mark เหลือง อะ
yes sir ใช่นั่นแหละน่ายิงกันนะเมื่อกี้ mark เหลืองเกิดตีนึง จริงๆล็อบบี้น่าจะไม่เกิดตอนนี้
ไม่เกิดไปเกิด
โอ้โหชัดเลยพี่กิ๊ดห้อง mark พี่อะไป
ขึ้นข้างบนปะมีบันไดขึ้นบนปะ
มีแป๊บนึงบอทใช้ A1 ทุกตัวเลยนะ
เหรอ
เดินเบาพี่เดิน
ดึงแค่ magazine มาก่อนก็ได้
เดินเบาเลยเดินเบาเลย
ฮะปอดถือ MDR เหรอ
อุ้ยอุ้ยข้างบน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 มันจะตาย
ลงมาลงมา
กูตายไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันรู้ดีจังวะ timing มันเหี้ยเกิน
พี
น้องรังเนี่ยโดนเซตพอดีคำยิงเข้าหัวตายครับถ้าเป็นกระสุนแรงเนี่ยจะไม่ว่าเลยครับแต่ศัตรูเนี่ยใช้กระสุน PP ฟุกยิงเข้าหัวตายครับ
พีสี่หมวกสี่ลูกพีอะ แม็ก60อะกำๆเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เซ็ตแจกปะวะ
เอาปืนมาละเอาเพนมาละเข็มมาละ กู้ศพน้องหลังเสร็จก็มาขายห้อง dark room กันสักหน่อยครับ unlock
นี่เหรอห้องดักลุง
เฮ้ยเออนี่ห้อง dark room หรือเปล่า
ห้องมืดไงพี่ไว้ทำรูปอ่ะ
เออ นี่มีเซฟหนึ่งอันสวยเลย เชือกแฝนฟอร์ เชือกแฝนฟอร์
เกลือเหรอพี่
เกลือจัด
โอ้โห
คุณหก กระสุนออกไปเลยกระสุนนะ โอ้คุณสี่ เอาคุณสี่มาด้วยอ่ะ
มันห้องล้างรูปจริงไหม ขังปืนหรือเปล่า
คุณนึกว่าคลังแสง ในตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงคนเนี่ยกำลังรูทของที่ห้องการ์ดเหลืองครับก็เลยจะเอาปืนลูกซองUSAS-12เนี่ยไปทำความรู้จักกับพวกมันสักหน่อยครับ การ์ดเหลืองไง มันเข้าเต็มเลย ยูซัส เต็มห้อง เข้า safe ฟรีละ โดนล็อกนะ
ร้องอ่ะ
กูเปิดตัว นี่ระวังซ้ายขวามี
ไม่ตายเหรอ
มีใช่หลัง safe สั่งสุดใช่
ไม่ใช่ ตายหนึ่ง
ตายตายตายย้ำอีกลูก
นะผมยันแม็กก่อน เหลืออีกตัวหนึ่งนะพี่คิดมีเสียงเมื่อกี้ขยับอยู่
โอเค
น่าอยู่ห้อง safe อ่ะ
ในห้องการเหลืองอะ
นะ ใช่ใช่ยันแม็กนะ
เจ็ดโอนะรอบนี้
ไอเคลียร์อยู่ในห้องนั่นแหละมาคว้าเน็ตมาคว้าเน็ต
กูเปิดตัวมึงล็อก มันควักเน็ต
พี่มันเน็ตทำไม เน็ต
เน็ตติดดิมึง <laughs> เอาไม่ติด โดนล็อก
เอาอยู่เดี๋ยวพี่คิด
ปิดตัว ว้า
โอ้ย
ว
เอามากี่ลูกเนี่ยอีกแล้วพี่คิด เนี่ยนะ
<laughs>
มึงกี่ลูกพี่เดี๋ยวเพิ่งแป๊บเดี๋ยวเพิ่งฟังเพลงก่อน เอามากี่ลูกเนี่ยไอ้เด็กเหี้ย มาดิ
เรียบร้อยแตก
มันเอากี่ลูกวะไอ้สัตว์เลย
กินเพลนกัน
เหี้ย พกมาเป็นล้านเลยมั้ง
ก็นั่นแหละฮะมัวแต่ติดเล่นครับเชิญกับไอตัวนี้เนี่ยนานไปหน่อยครับแล้วศพบอทในห้องเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยครับก็ไม่รอช้าคัดกระสุนบอทแล้วก็คัดของกันดีกว่าครับแค่ตัวที่ยิงได้แล้วก็กระสุนของบอทพวกนี้เนี่ยก็น่าจะออกเป็นล้านแล้วครับเพื่อนๆ loot กันเสร็จแซบกันเสร็จก็ไปสับออกลิฟต์กันดีกว่าครับ
ถ้าลิฟต์ดีดตัวเราเราตายไหม
ลองดูดิ
ลองไม่ลองอยากรู้อะ
<laughs>
ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนอยากรู้อะไรแบบนี้นะไหนลอง
ทำไมต้องผมล่ะ
มาอยู่กันใน raid ที่ 4ครับรอบนี้มีพี่เอมาเพิ่มครับเกิดกันที่ฝั่งห้อง
มา ใช่
dark room ชั้นล่างกันอีกแล้วครับไม่รอช้าไปขายห้อง
พี่
dark room สุดเกลือกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา dark room กัน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หลังวิ่งไข่เหลืองเลย
ไปกูวิ่งช่วยกูวิ่งช่วย
มาถึงจะช่วยยิง
เออช่วยยิง
เออรถ
โอเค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 
แน่ มึงเห็นพี่เป็นคนยังไงนี่น้อง
ไม่รู้พี่ระแวง
ต้มระแวงแดงหลอด
พี่ไม่ใช่โดนนะ
เออพี่พูดมีเหตุผล
อ้าว
เอาไอ้
วะ
โดนเฉย
พี่พูดมีเหตุผลถูกป่ะเฟส
แปลก แปลก
พี่บอดบ้างไม่มีใช่ไหมไปนะสู้ๆน้อง
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่ล็อกหน้าประตูให้
ถูกพี่ถูก
โอ้จริงน้อง
เออถูก
อ้าว
จริง
พี่ถูก
กูนึกว่าหลับไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตั้งนานไม่เปิดไมค์นะ
กูนึกว่าหลับไปแล้วไอ้เหี้ย
เปิดไมค์มาทรยศกูเหรอ
มีคนวิ่งผ่านหน้ากูไปเฮีย
เปิดไมค์มาทรยศกูเหรอ
ใช่เหรอ
เอาจะหลับจะหลับได้ไงเขาไปสวัสดีครับเบบีมา
เออ
อ๋อ
ไม่พี่ไม่ไม่พี่ไม่ไม่
โทษดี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 ไม่รู้ดิเราไม่รู้ไง
แต่ถ้าแต่ว่าหมวกลีนัวเหมือนกูไม่ได้ยินเสียงกู
โทษดีน้องพี่ขอโทษ
<laughs> นู่นมันอยู่ไอ้นี่แล้วไปทางห้องสมุดแล้ว
ไอ้เอ้ยกูไม่ได้เอาเป๋ามาแม่งมีปืนให้กูสองกระบอกอะไรเนี้ย
เดี๋ยวกูจัดให้จัดให้ละกูถือให้เดี๋ยวกูถือให้ไป
ไม่ไม่วางไม่ต้อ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 ง
เฮ้ยมาแล้ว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 มา
เดี๋ยวถือให้ก่อน
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหน้าห้องแล้วลัง
สู้ๆพี่
อ้าว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูยิงไม่แม่นฟาวอ่ะ
กำลังขึ้นไปพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่หน้าห้องแล้ว
เย
กี่ตัวพี่กี่ตัวได้เสียงกี่ตัว
้
ตัวเดียวตัวเดียวหมกลีนัว
อ๋อเฮียนั่นแหละเฮียนั่นแหละไอตัวที่วิ่งผ่านหน้าคิดไปเนี่ยเหมือนจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับไม่รอช้าขึ้นไปหามันกันดีกว่าครับมันรอดักพวกพี่อ่ะ
สองคืนสองคืน มี อยู่หลังประตูช้างเอาเลย
ตายตาย
โอ้ย
มีเพื่อนนะมีเพื่อนนะ
ไอ้เหี้ยปืนนี้กูยิงไม่เป็นปืนเนี้ย
มีเพื่อนนะล้มนะมีเพื่อนนะ
จับ
เออเออเออเดี๋ยวผมเติมแม็กกัน ไอ้เหี้ยดิดเป็นม้าเลยกูคุมไม่เป็นไอ้ปืนควยเนี่ย
เปล่ามันไม่ต้องยิงเป็นชุดพี่
แม่ตัวนี้เซต5แน่นๆเลยครับห้อง dark room ก็เกลือขออนุญาตแซบไปเจ้าตัวนี้ก่อนละกันครับ
พี่เอพีกปะ
พี่ใช่ มี 110เก็บเสียงด้วยระวัง61
เอาไง
กูมาเช็คใต้ตีนก่อน
ไม่ต้องรอ6-1 แน่ บอทเหรอ
เหี้ยนัดเดียวเลย
อ๋อโอเคสรุปบอท
loot โซนห้องการ์ดเหลืองด้านบนกันเสร็จก็ลงมาด้านล่างกันต่อครับเพราะว่าห้อง dark room เนี่ยคิดยัง loot ไม่เสร็จเลยครับต้องขึ้นไปยิงศัตรูก่อนครับชั้นหนึ่ง
เอาเหรอ
โอ้
แหลกปะไฟฉายเนี่ยไฟฉายเดิม
มันชอบสีเขียว ไม่นะ
ไม่แหลกฮะโอเค
ไม่นะ ไม่แหละก็เฮียละเหลือ70
<laughs> กู loot dark room ต่อก่อนยัง loot ไม่เสร็จเลย ไอ้ไฟฉายเลเซอร์แดงอ่ะ มันเป็นไฟฉายอันเดิมเว้ยไฟฉายกว้างๆแบบบางๆอ่ะ
แหลกจัดเลย ถ้าผมตายก็คือยกกระเป๋าได้เลยนะบอกแค่นั้นแหละ
อืม อยากตายเลยปะล่ะเอาหยอกหยอกหยอก
ไปห้าวกันแล้ว กับนุ่งกับน้องก็ไม่เว้น
ไปเสร็จแล้ว loot เสร็จแล้วไปไหนต่อเรา
น่าดิ ไปเล่นใต้ห้องไอ้ปะล่ะห้องสมุด
ไปหาแคะ bot ดีกว่าปะไอ main entrance มันต้องกี่นาที15
เนี่ย
นาทีนี่
เล่นเล่นเล่นในนี้สามคนเลยปะล่ะเนี่ย
เจเนอเรลป่ะ เจเนอเรลป่ะ
คอนเทนต์ เนี่ยจานเล่นในนี้สามคนเลยคอนเทนต์
จะ ไปดิปะ general เหรอเราไปขึ้นตรงไหนได้บ้าง ทางมา
แท็กขึ้นเจเนอเรลไปเจเนอเรลแท็ก
เน็ตลูกเดียวหายเลยนะพี่ตรงเนี้ย
ไปเจเนอเรลแท็กอ๋อโดนตายข้างล่างนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเกือบไร้สัตว์
เราอ้อมดิอ้อมอ้อมหลังเนี่ยอ้อม garden corridor ไปข้างหลัง
เนี่ยมานี่ปะเนี่ยตรงนี้แหละชั้นหนึ่งเนี่ยวิ่งชั้นหนึ่ง
ไปดิ
ตอนนั้นจะไม่โดนระเบียงยิงเหรอ
ไม่ยิงหรอกพี่พวกนั้นมันหนู ในห้องอ่ะมันหนู
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีปะมีปะเหมือนจะมีปะ
ห้องเหลืองมีห้องเหลืองมีมันขึ้นไปเข้ามันเข้าห้องเหลืองไปแล้ว
โอเคโอเค
ห้องการเหลืองอุ้ยอุ้ยเต็มลำ
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูมันจะไปวัชเป็นฝูงไฮน่าอะไรทีเนี้ยมันจะไม่ได้กลิ่นของ
อุ้ยเต็มลำเต็มลำห้องการเหลืองเต็มลำ
ตอนนี้น้องหลังเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าเต็มห้องการ์ดเหลืองเลยครับเรามารอรับมันกันดีกว่าครับเพื่อนๆมาแล้วบันไดแล้วนะบันไดแล้วนะ ย่องอยู่
ผมหรือเปล่า
ไม่
ฝั่งนี้ก็เดินมาน่าจะบอดฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งนู้นคนสองคน เบียร์ตามพี่คิดเบียร์ตามพี่คิด
ตายสองตายสองหมวกหกเซตหกเลยตายสองน็อกหนึ่ง
เออสวย
ผมไฟผมไฟผมไฟ
น็อกหนึ่งหมวกดำหนึ่ง
ถ่วงเวลา โอ้ยเหี้ยปาไฟผิดอีก
เล่นต่อหน่อยเล่นต่อหน่อย มีอีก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 
ไม่มาไม่มามันไม่มามันไม่มา
เออผมถ่วงเวลาไว้ ผมถ่วงเวลาไว้ผมถ่วงเวลาไว้แล้ว
ต้อง reset กูต้อง reset เจ็บอยู่เจ็บอยู่กูอะเจ็บอยู่
รีเลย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 
ดีเลยผมถ่วงเวลาให้แล้ว เดี๋ยวผมดักต่อเดี๋ยวผมดักต่อ
ร้องปะ
ร้องดิ
ไอ้เหี้ยโดนไซก้าลูดขา
ได้คอนเทนต์แล้ว
อืม
เซตหกอะ
ได้ฮิตละ
ยังอยู่บันไดจาน
พี่หมวกขาวไม่ใหญ่หรอพี่
ไม่รู้ดูไม่ออก ผมดูไม่ออก ถอยถอยถอยจานอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เซ็ตไม่ใหญ่กหกหมวกหกเอสเจ
นั่นไง
อืมใช่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มันห่วงของเพื่อนมันมันห่วงของเพื่อนมัน
แดกปืน
ได้เหรอมันจะเอาเหรอ
เออมันจะกู้มันจะกู้เน็ตใหญ่เลยเน็ตใหญ่เลย
จะเอาของเพื่อนเหรอ
ผมฮิวก่อนผมฮิวก่อน
เอาเลยครับ
กูว่าเน็ตอะเอามามาดิมามึงจะเน็ตกูว่าเน็ตอะเอาดิ เอาดิเน็ตกูเยอะเน็ตกูเยอะมาดิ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 
ระวังมันโดดลงมาข้างหลังนะ ผม
มา
ให้มันโดดมาพี่ผมเฝ้าไว้หลายรอบ
ดักหลังนะผมดักหลัง
มาเหอะมันมา
ไม่หลังฝั่งเนี้ยหลังฝั่งไอ้
พี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้
living room เนี่ย
ดูไว้ดูไว้
จะถกสองตัวเลย
อืม
เอาเหรอผมดูไม่ออกว่ะ
พี่จะรู้เลยเฮียพี่เอเฝ้าฝั่งนู้นไว้
เออดูอยู่
ฝั่งนี้ผมดูให้ เฮ้ยมันพลิกมันพลิกมันพลิกพี่คิดพี่คิดมันพลิกมันพลิก
เว้ยเว้ย
โอเค
กูยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นพั่วเลยวะเปลี่ยนตรงไหนวะ
ตายหนึ่ง
สวย
อุ้ยเสียง
มึงเท่มากเหรอมึงโดดลงมาอย่างกับสไปเดอร์แมนนี่กูตกใจเลย
ไอ้เหี้ย เสียงเชี่ยวเลยเมื่อกี้
กูเฉดนัดหนึ่ง
ดีแล้วมันไม่เชี่ยวนัดแรกอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูดุ้งเลยเฮียมันโดดลงมาอย่างกับสไปเดอร์แมน
เลยกูเฉดนัดหนึ่ง
เออเลยก็เฉดนัดหนึ่งอะดีไม่เลยก็เฉด
รอฟังเสียงกันสักพักก็เหมือนจะเคลียร์ครับเพื่อนๆไม่รอช้าเข้าไปแซ่ศพไอ้เจ้าตี้นี้กันดีกว่าครับไอ้2ตัวที่คิดยิงได้เนี่ยใส่เซต6มาเลยครับเพื่อนๆงานนี้เรียกได้ว่าเอากลับไปไม่หมดกันเลยทีเดียวครับก็เลยแบ่งกอ6ไปให้เพื่อนๆในตี้เนี่ยใส่บ้างครับหลักๆคิดเนี่ยจะเอามาแค่หมวก6แล้วก็ปืนครับแล้วก็กระสุนบอทอีกนิดหน่อยครับใน raid นี้ loot ไอ้เจ้าตี้นี้เสร็จเนี่ยตัวก็แดงเลยครับเพื่อนๆไม่รอช้าไปสับออกเอนทรานกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเจ้าปืน USAS-12 ก็เป็นปืนลูกซองอีกกระบอกนะครับที่น่ากลัวไม่แพ้กับไซก้าเลยนะครับเพื่อนๆตัวปืน USAS เนี่ยจะลั่นเร็วกว่าไซก้านิดนึงนะครับแล้วก็ปืนแต่งเต็มเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปแต่งเล่นกันดูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับจีจี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อไปขึ้นหิ้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จัส เอามาทำอะไรนะ
ตอนไปขึ้นหิ้ง
กูจะรู้เลย
จัดไป3เลย
ร้านนะ